สวัสดีจ้า มามื้อนี้กินกาแฟกับยายจ้า มีกล้วยหนึ่งลูก ขนมปังใส่นมสองแผ่นจ้า มาเด้อมาเด้อ กาแฟ กาแฟกาแฟจ้า กะ บ่ได้บ่ได้มา บ่ได้มาเข้าไลฟ์ก็ยัง หาคุยหาพี่หาน้องจักเทื่อเนาะค่ะเนาะอืมก็คิดฮอดกัน ก็ยายติ๋วก็มากินกาแฟคุย คุยนำเด้อค่ะเด้อจ้า ก็ ฮักทุกคนจ้า อืม บางคนก็เข้ามาก็ เพิ่นก็ฟ้าวเนาะค่ะเนาะอืม เพิ่นก็ฟ้าวไปคอมเมนต์ เพิ่นก็บ่กดเลิฟ จ้า ก็เข้าใจกันอยู่จ้าต่างคนต่างแล่น อืม ก็ ยายติ๋วก็ บ่เป็นหยังแต่ว่ายายติ๋วไปหายายติ๋วทำให้เบิด ถูกต้องทุกอันนะคะ อืมคันยายติ๋วไป หรือเพิ่นบ่อยากได้บ่ เพิ่นมาเพิ่นคือบ่กดให้เรายายติ๋วก็คิดเดะ แต่ว่ายายติ๋วไปยายติ๋วกดให้เพิ่นเพิ่นสิบ่เครียดบ่ ถ้ายายติ๋วกดเลิฟให้สิมีคนเครียดบ่น้อยายติ๋วก็ขอโทษขออภัยเด้อเพราะว่ายายติ๋วไปกดเลิฟให้เบิดทุกคนจ้ะยายติ๋วเข้าไปบ้านใดไปกินข้าวบ้านใดเด้ออืม ท่าน ท่านบ่ถูกใจยายติ๋วก็ขอโทษขออภัย เพราะว่าท่านเพิ่นมาบ้านยายติ๋วยายติ๋วเมืองค่ะ มื้อนี้ยิ่งเห็นจะๆเลยค่ะเมืองตั้งแต่ยายติ๋วส่งคลิป กินปูออกไปจ้ะ ยายติ๋วเห็นเลยว่าไผเข้ามาให้เลิฟให้เลิฟ จ้ะ ผู้ใดบ่ให้ยายติ๋วฮู้เลยเห็นเห็นเลยจ้ะ ยายติ๋วจะคอยตอบคอมเมนต์ไปนำ แต่ยายติ๋วก็ขอโทษที่ว่า ยายติ๋วก็มากินกาแฟก็มาคุยนำ กาแฟก็ร้อนๆจ้ะกาแฟดำเด้อค่ะเด้อยายติ๋วกินกาแฟดำจ้ะอืม ยายติ๋วก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นบ่อยากได้เลิฟเนาะ ยายติ๋วละไปให้เพิ่น ซัมพอเพิ่นมาเพิ่นบ่ให้ยายติ๋วเพราะว่าเพิ่นบ่อยากได้เลิฟจ้ะ ยายติ๋วก็เข้าใจยายติ๋วไปเมืองเพิ่นจัก จักคลิปยายคลิปยายติ๋วก็ให้เลิฟเพิ่นจ้ะยายติ๋วบ่ฮู้ยายจักเพิ่นสิเครียดให้ยายติ๋วบ่จ้ะ ยายติ๋วก็ขอโทษขออภัยค่ะแต่ว่ายายติ๋วเป็นมันเป็นนิสัยนะคะ อืมบ่เสียดาย เพราะว่ายายติ๋วนิ้วก็สั่นอยู่ส่ำนี้กดมานี่แปดเดือนแล้วก็สั่นส่ำนี้อยู่จ้ะ กดเลิฟให้หมู่ แต่ว่าหมู่เขามา อืม มาหกเลิฟหกคน มาคอมเมนต์หกคนแรก อืม มีเลิฟ สามเลิฟ ก็คือสามคนหนึ่งเพิ่นบ่ให้เพิ่นบ่อยากได้ ยายติ๋วไปท่านไปยายติ๋วไปหาท่านยายติ๋วไปให้ก็ยายติ๋วขอโทษขออภัยยายติ๋วก็เขียนชื่อไว้อยู่ ต่อไปยายติ๋วก็จะบ่กล้าให้เพิ่นดอกจ้าย้านเพิ่นเครียด ยายติ๋วตามใจคนจ้า อืม แต่กี้ยายติ๋วสิแม่นขัดใจเพิ่นอยู่ยายติ๋วไปกด love เข้าไปเนาะไปอ่านคอมเมนต์ แล้วก็ไปกด love ให้เพิ่นจ้าแล้วก็ค่อยไปคอมเมนต์ทางใต้จั่งซี้นะ ท่านไปท่าน love ที่ห้ายายติ๋วก็จะบอกรักที่ห้าเอ่อมากินข้าวกินปลานำเด้อจั่งซี้นะ เพิ่นอาจจะบ่พอใจเนาะค่ะเนาะจ้ะยายติ๋วก็ ขอโทษขออภัยหลายๆท่านผู้ใดบ่อยากได้ love แล้วยายติ๋วไปกดให้นะคะ อืม เพราะว่ายายติ๋วเป็นคนบ่ขี้ถี่จ้ะ ยายติ๋วขอโทษขออภัยหลายๆเด้อท่านยายติ๋วไปเฮ็ดขัดใจผู้ใดก็ได้ มื้อนี้ยายติ๋วปล่อยคลิปกินปูออกไป นั่งมึง นั่งไล่มึงผู้แรกก็มาผู้สองผู้สามก็มา ไล่เข้ามามันมันก็เป็นท่อนๆลงมาเนี่ย อืม ผู้เพิ่นฟ้าวเพิ่นบ่ให้ก็มี แต่ว่ารู้สึกว่าก็มีแต่คนรู้ๆกด YouTube นะคะ ที่เข้ามาเป็นหมู่กัน ก็มีแต่คนฮักแพงกันจ้ะ ยายติ๋วก็ขอโทษขออภัยหลายๆยายติ๋วบ่รู้ว่าเพิ่นบ่มักเลิฟ ยายติ๋วบอกแล้วว่ามันงามแท้ๆเดะเลิฟนี่ เลิฟให้กันเลิฟให้ด้วยใจเนาะค่ะเนาะ ยายติ๋วเข้าไปบ้านไผก็ตาม ยายติ๋วให้เลย อันดับแรกคือเลิฟ ขนาดลืมเลิฟ ยังไปกดย้อนวิดีโอคืน มึง กดให้เพิ่น ค่าแต่มึงเพิ่นกินตำบักหุ่ง เออหลาย เพราะว่าเพิ่นกินเป็นตาแซ่บ ยายติ๋วก็เลย นั่น ก็ขอโทษทีเด้อ ผู้ใดก็ได้ฉันยายติ๋วไปกดเลิฟให้ ก็บอกใต้คอมเมนต์ยายติ๋วเลยเด้อ อืมท่านบ่มักหรอกยายหนูบ่มักกดเลิฟดอกแต่หนูไปบ้านยายหนูก็ยังบ่ได้ให้ยาย ยายบ่ต้องมากดให้หนูดอกเด้อบ่ต้องเกรงใจยายยายบ่เครียดจ้ะ อืม ยายก็บ่ได้ว่าผู้ใดสิติเป็นมันแต่ว่าที่ว่ายายมาเว้า บ่แม่นว่ายาย บ่กดเลิฟให้ยายแล้วยายมาเว้าบ่แม่นเด้ แต่ว่ายายคิดเองยายหั้นนะ ว่าตุเจ้ามาบ่ได้กดให้ยาย ยายไปหาตุเจ้ายายกดให้ตุเจ้าสิบ่เครียดให้ยายบ่คิดเด้ ผู้เฒ่าคิดเด้อค่ะเด้อ อืม ยายก็บ่ได้อิหยังมากมายนำ YouTube ดอกแต่ว่า ไอ้ไอ้เรื่อง ได้เรื่องเสียนี่บ่ได้ว่ากันดอกจ้ะ อยากให้ทุกคนมาฮอดไวๆค่ะ จะได้รู้สึกคือยายคือคือแม่ติ๋วกับแม่หวาน <laughs> อันนี้อารมณ์ดีเพราะว่า ทำเพื่อสนุก บ่ได้ลงทุนอิหยังมากมาย เออคลิปก็กินข้าวแต่ละคาบ กินกาแฟมื้อละแก้ว จ้ะ ไม่ได้อะไรมากมายเลย กาแฟก็ยังบ่ได้ใส่นม บ่ได้ใส่คอฟฟี่เมทบ่ได้ใส่น้ำตาลเป็นกาแฟดำ ประหยัดขนาดใด <laughs> อ่ะยายจะยาวแล้วยายก็ขอจบคลิปแค่นี้เด้อ อันผู้บ่ได้อยากได้เลิฟหันยายก็ขอโทษขออภัยเด้อท่านยายไปให้เลิฟบ้านผู้ใดก็ได้จ้ะยายขอโทษ อันเพราะว่าอัน เพิ่นมาเพิ่นก็บ่ได้กดเลิฟหั้นนะก็ยายก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นบ่มักเนาะค่ะเนาะจ้ะ ขอโทษขออภัยขอมากมายเด้อค่ะเด้อจ้ะคนใดที่ฮักคลิปยายเบิ่งคลิปยายเออมักในคลิปในโตแม่ติ๋วเป็นแม่ติ๋วก็ขอให้กดกระดิ่ง จ้ะแล้วก็กดเลิฟกดไลค์กดแชร์ให้แม่ติ๋วด้วยนะคะ รักจริงรักด้วยใจจ้ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย